ประวัติคุณพ่อมารีอุส หลุยส์ เบรย์ เกิดวันที่ 8 พฤศจิกายน คริสตศักราช 1919 ที่ลาแฟเตอิมโบ เมืองบรัว ประเทศฝรั่งเศส เข้าบ้านเณรคณะมิสซังต่างประเทศ ณ กรุงปารีส ในวันที่ 14 ตุลาคม คริสตศักราช 1938 รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์ วันที่ 7 ตุลาคม คริสตศักราช 1947 เดินทางเป็นมิชชันนารีในประเทศไทย วันที่ 30 เมษายน คริสตศักราช 1948 ในปีคริสตศักราช 1943 ถึง 1945 ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง คุณพ่อเข้ารับราชการในกองทัพฝรั่งเศส ที่แอฟริกา อิตาลี ฝรั่งเศส และเยอรมัน ในสนามรบ 2 ปี ทำหน้าที่รับใช้ชาติเป็นทหาร คุณพ่อต้องทำหน้าที่ด้วยความยากลำบาก มีความอดทนเป็นอย่างมาก เมื่อท่านรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ท่านจะสวดภาวนาขอแม่พระ ขอความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ขอให้ทุกคนปลอดภัย และขอให้สงครามยุติลงโดยเร็ว คุณพ่อไม่ต้องการให้ใครได้รับอันตราย หรือบาดเจ็บในสงคราม คุณพ่อรู้สึกสงสารและเสียใจมากที่เห็นทหารล้มตายในสนามรบ หลังจากสงครามสิ้นสุดลง คุณพ่อได้กลับเข้าบ้านเณรอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเข้ารับการศึกษาต่อ และได้รับศีลบรรพชาในวันที่ 7 ตุลาคม คริสตศักราช 1947 วันที่ 30 เมษายน คริสตศักราช 1948 ได้เดินทางมาเป็นมิชชันนารีอยู่ในประเทศไทย ปีคริสตศักราช 1948 ถึง 1950 คุณพ่อได้เรียนภาษาไทยที่วัดกาลหว่าร์กรุงเทพ ปีคริสตศักราช 1950 ถึง 1954 คุณพ่อได้ดำรงตำแหน่งปลัดวัดเชียงใหม่ และในปีคริสตศักราช 1954 ถึง 1978 ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสของวัดโคราช หรือจะเรียกว่าโรงสวดจะถูกต้องกว่า คุณพ่อเบรย์ได้ลงมือปรับปรุง เปลี่ยนแปลงวัดอย่างจริงจัง ในระหว่างสงครามโลก ที่ดินของวัดถูกบุกรุก เพราะขาดผู้ดูแล สลัมเกิดขึ้นในที่ดินของวัด โรงแรมถูกสร้างขึ้นหลายแห่ง เพื่อเป็นที่พักของคนโดยสารรถไฟ ระหว่างกรุงเทพโคราช และโคราชอุบล สมัยนั้นผู้โดยสารรถไฟจำเป็นต้องหยุดพักที่โคราช กิจการโรงแรมในที่ดินของวัดจึงเฟื่องฟู เพราะตั้งอยู่ใกล้สถานีรถไฟ คุณพ่อเบรต้องค่อยขยับขยายให้ผู้อาศัยในสลัมไปอาศัยที่อื่น ต้องชดใช้ค่ารื้อถอน ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเพื่อต่อสู้คดีเรื่องที่ดิน ต้องซื้อโรงแรมเพื่อรื้อถอน จนได้ที่ดินของวัดคืนมาในบางส่วน ซึ่งยังคงอยู่ตราบเท่าทุกวันนี้ การที่คุณพ่อต้องเอาที่ดินคืนนั้น ก็เพื่อดำเนินงานทางด้านต่างๆ เพื่อว่าพระศาสนจักรจะได้สามารถรับใช้สังคมรอบข้าง คุณพ่อเบรได้ลงมือเริ่มกิจการต่างๆ เพื่อพัฒนาสภาพของวัดให้ดีขึ้น ท่านอุทิศตนทำงานเพื่อรับใช้สังคมรอบข้าง งานสำคัญที่คุณพ่อทำก็คือ 1. การตั้งโรงเรียนมารีวิทยา วันที่ 17 เมษายน คริสตศักราช 1956 ได้รับความช่วยเหลือจากภักคินีคณะเซนต์ปอนเดอชาร์ต คุณพ่อดัดแปลงโรงแรมชั้นบนเป็นห้องเรียน โรงเรียนจึงได้เจริญก้าวหน้าเรื่อยมาจนถึงกระทั่งทุกวันนี้ ในปีคริสตศักราช 1997 โรงเรียนมารีวิทยาได้สร้างอาคารหลังใหม่ โดยให้ชื่อว่ามารีอุส เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับคุณพ่อมารีอุส หลุยส์เบรย์ผู้ก่อตั้งโรงเรียน 2. วันที่ 27 กรกฎาคม คริสตศักราช 1966 โดยคำเชิญของคุณพ่อคณะภารดาเซนคาเบรียน จึงได้มาเปิดโรงเรียนอัสสัมชัญขึ้น ที่จังหวัดนครราชสีมา และในโอกาสนั้น คุณพ่อได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา และเพื่อที่จะมีส่วนช่วยให้จังหวัดนครราชสีมา มีความเจริญด้านการศึกษาทัดเทียมกับจังหวัดอื่น จึงได้บริจาคที่ดินจำนวน 60 ไร่ เพื่อใช้ในการก่อสร้างโรงเรียนอัสสัมชัญในครั้งนั้นด้วย 3. กำเนิดจากเซนต์เมรี่คลินิก เมรี่ เป็นพระนามของพระนางมารีอา มารดาของพระเยซูคริสต์ ซึ่งอัญเชิญมาเป็นชื่อโรงพยาบาล กำเนิดจากเซนต์เมรี่คลินิก โดยคุณพ่อมารีอุส หลุยส์เบรย์ มิชชันนารีชาวฝรั่งเศส ได้มองเห็นความจำเป็นที่จะมีคลินิก เพื่อรักษาคนเจ็บไข้ และบรรเทาใจผู้ตกทุกข์ได้ยาก จึงได้เริ่มใช้ห้องแถวหน้าโรงเรียนมารีวิทยา เปิดเซนต์เมรี่คลินิกขึ้นอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม คริสตศักราช 1958 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี นายแพทย์สุรศักดิ์ บุญยประภัสสร เป็นแพทย์ประจำท่านแรก และภัคคินีเออร์ยีนเดอเยซู ของคณะภัคคินีเซนต์ปอนเดอชาร์ตเป็นพยาบาล เซนต์เมรี่คลินิกได้พัฒนาก้าวหน้า พร้อมกับความต้องการที่จะมีเตียงเพื่อรักษาผู้เจ็บป่วย คุณพ่อมารีอุสเบร จึงได้คิดที่จะขยายกิจการของเซนต์เมรี่คลินิก ความปรารถนาของท่านได้รับความเห็นชอบและสนับสนุนจากผู้ใหญ่ฝ่ายสังฆมณฑลนครราชสีมา รวมทั้งสาธารณสุขจังหวัด ดังนั้นในปีคริสตศักราช 1958 พระสังฆราชอาแลงวังกาแว มุขนายกมิสซังนครราชสีมา จึงอนุญาตให้คุณพ่อมาริอุสหลุยเบร ดำเนินการติดต่อหาทุน เพื่อสร้างโรงพยาบาลเซนต์เมรี่ วันที่ 24 กันยายน คริสตศักราช 1972 พระสังฆราชอาแลงวังกาแว ได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลเซนต์เมรี่ และดำเนินการก่อสร้างอาคาร 6 ชั้น การก่อสร้างใช้เวลาเกือบ 2 ปี จึงเปิดโรงพยาบาลรักษาคนเจ็บได้ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน คริสตศักราช 1974 เป็นต้นมา โดยร่วมดำเนินการบริหารกิจการ กับคณะภัคคินีเซนต์ปอนเดอชาร์ตตั้งแต่วาระแรกเริ่ม ตราบจนถึงปัจจุบัน 4. บ้านเมรี่โฮม คุณพ่อเริ่มรับเด็กหญิงทั้งคาทอลิกและไม่ใช่คาทอลิก ซึ่งมาจากครอบครัวที่ยากจน ให้ได้รับการอบรมศึกษา โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย หรือเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด บ้านเมรี่โฮมรับเด็กหญิงมาอยู่อาศัยได้ประมาณ 35 คน ให้การศึกษาจนจบชั้นสูงสุด บ้านเมรี่โฮมยังดำเนินอยู่จนถึงปัจจุบัน 5. ปีคริสตศักราช 1958 ได้จัดตั้งศูนย์การศึกษาเซนต์เมรี่เพื่อสอนภาษา ศาสนา แก่ผู้ที่สนใจ และยังจัดตั้งศูนย์ศิลปะตะวันออกตก เพื่อเผยแพร่ศิลปะที่สวยงาม ให้เป็นที่รู้จักโดยสมควร ในเรื่องกิจกรรมคาทอลิกนั้น คุณพ่อก็ได้ส่งเสริมให้มีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ปีคริสตศักราช 1960 ได้ก่อตั้งคณะพลมารี โดยแบ่งเป็น2เปรซิเดียม คือผู้ใหญ่1กลุ่ม และเยาวชน1กลุ่ม ปีคริสตศักราช 1966 จัดตั้งคณะวินเซนต์เดอปอนให้ความช่วยเหลือผู้ที่ยากจนเท่าที่ทำได้ ปีคริสตศักราช 1967 จัดตั้งคณะพลศิลป์เพื่ออบรมเด็กให้มีความเมตตา มีความศรัทธาต่อศาสนา นอกจากนั้นกิจกรรมที่ทางวัดเสนอให้สัตบุรุษและคนทั่วไปมีดังนี้ ปีคริสตศักราช 1970 ได้ก่อตั้งสหกรณ์เครดิตยูเนียน และปีเดียวกันได้จัดตั้งสภาวัด เพื่อช่วยเหลือ ปรึกษา และจัดงานของวัดในโอกาสต่างๆ คุณพ่อได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโคราช นานถึง 23 ปี กระทั่งปีคริสตศักราช 1978 ถึงคริสตศักราช 1986 คุณพ่อย้ายไปดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสที่วัดแม่พระปฏิสนธินิรมน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา หลังจากนั้นท่านได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการนิตยสารแม่พระยุคใหม่ ที่วัดแม่พระเหรียญอัศจรรย์ จังหวัดฉะเชิงเทราจนถึงปัจจุบัน และในวันพฤหัสบดีที่ 22 พฤศจิกายน คริสตศักราช 2001 อาการป่วยของคุณพ่อได้กำเริบจึงได้ถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ และในวันศุกร์ที่ 23 พฤศจิกายน คริสตศักราช 2001 ท่านได้สิ้นใจอย่างสงบด้วยโรคหัวใจล้มเหลว อันเนื่องมาจากโรคเบาหวานที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่นครราชสีมา ในเวลา 13 นาฬิกา รวมอายุ 82 ปีกับ 15 วัน